บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่100นะครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงสัปดาห์นี้มีข่าวใหญ่ในวงการรถยนต์และธุรกิจของญี่ปุ่นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก ก็คือการควบรวมกิจการระหว่างนิสสันกับฮอนด้าซึ่งเป็นสองค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น เหตุผลในการควบรวมกิจการนั้นระบุชัดเจนว่าเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะคู่แข่งที่สำคัญก็คือเทสลาจากสหรัฐและ BYD จากจีนครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถยนต์ญี่ปุ่นที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้มานานเกือบ100ปี กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ แถมยังตกเป็นรองให้กับบริษัทอย่าง Tesla และก็ BYD ซึ่งทั้งสองบริษัทเพิ่งก่อตั้งมาได้เพียงแค่ประมาณ 20 ปีเท่านั้นเองครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราจะเล่าถึงเบื้องหลังของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่น เราจะมาดูกันว่านิสสันจะกลายเป็นยักษ์ล้มแห่งวงการรถยนต์ญี่ปุ่นหรือไม่ และแนวโน้มอนาคตของรถยนต์ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับคุณวริศถ้าพูดถึงรถยนต์ของญี่ปุ่นแล้ว แน่นอนว่าเบอร์หนึ่งก็คือโตโยต้าครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโตโยต้ายังเป็นค่ายรถยนต์ที่ทำยอดขายได้มากที่สุดในโลก มียอดขายรถยนต์ปีละมากกว่า 11 ล้านคัน ค่ายรถยนต์อันดับที่ 2 ของญี่ปุ่นก็คือ Honda ทำยอดขายได้ราว 4 ล้านคันต่อปี แต่ว่าถ้าในอันดับโลกแล้ว Honda จะอยู่ในอันดับที่ 7 ครับ ส่วนนิสสันเป็นค่ายรถยนต์อันดับที่ 3 ของญี่ปุ่นทำยอดขายได้ราว3ล้าน3แสนคันต่อปี แต่ถ้าในอันดับโลกแล้วนิสสันจะอยู่ในอันดับที่ 8 ครับ นิสสันยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของมิตซูบิชิมอเตอร์ซึ่งมียอดขายรถยนต์ราว 800,000 คันต่อปี โดยถ้าหากการควบรวมบริษัทเกิดขึ้นจริงก็คือ Honda บวกกับนิสสันบวกมิตซูบิชิ จะมียอดขายรวมกันมากกว่า 8 ล้านคันต่อปี ขึ้นเป็นค่ายรถยนต์ใหญ่อันดับที่ 3 ของโลกครับ
ครับคุณสุภชัยแต่ว่าลำพังแค่ยอดขายรถยนต์ต่อปีนั้นอาจจะไม่ได้สะท้อนศักยภาพการแข่งขันในอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าบรรดาค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกนั้นมีอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ราว 5-7% ต่อปี แต่ว่า Tesla ซึ่งขายรถยนต์ได้ 1,800,000 คันในปีที่แล้ว มีอัตราการเจริญเติบโตสูงถึง 38% เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ส่วน BYD ของจีนเองในปีที่แล้วขายรถยนต์ได้มากถึง 3 ล้านคัน โดยมีอัตราการเจริญเติบโตสูงถึง 62% เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่าบรรดาค่ายรถยนต์ชื่อดังที่มีฐานการผลิตยึดติดอยู่กับรถยนต์สันดาปภายในที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลกำลังจะถูกรถยนต์ไฟฟ้ารุกคืบอย่างหนักครับ
สถานการณ์ของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นไม่สู้ดีอย่างมากนะครับ ในปีนี้ Honda มียอดขายลดลงถึง 30% ในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่อันดับที่ 2 ของโลก สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ Honda ตัดสินใจลดกำลังการผลิตทั่วโลกลง 500,000 คัน หรือราวๆ 10% ครับ แต่ว่านิสสันเผชิญกับความยากลำบากมากกว่านะครับ เพราะยอดขายทั้งในจีนและสหรัฐมีปัญหาทั้งคู่ ทำให้ผลกำไรของนิสสันในปีนี้ลดลงมากถึง 94% และนิสสันต้องประกาศลดกำลังการผลิตลง 20% และลดจำนวนพนักงานมากถึง 9,000 ตำแหน่งทั่วโลกครับ ความจริงแล้วนิสสันประสบปัญหาทางธุรกิจมาหลายปีแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้นิสสันได้ร่วมทุนกับเรโนค่ายรถยนต์ของฝรั่งเศส จนทำยอดขายแซงโตโยต้าได้ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็เกิดมหาดราม่านะครับ เมื่อนายคาร์ลอสกอนผู้บริหารสูงสุดของนิสสันในขณะนั้นถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงบริษัทและหลีกเลี่ยงภาษี จนในที่สุดนายคาร์ลอสกอนต้องหลบหนีออกจากประเทศญี่ปุ่นโดยการซ่อนตัวในกล่องเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ครับ
ครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานิสสันเดินเกมผิดพลาดมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่การเข้าถือหุ้นในบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ส ต่อมารถยนต์ของมิตซูบิชิก็ถูกตรวจพบว่ารายงานข้อมูลการปล่อยไอเสียเป็นเท็จ ทำให้นิสสันกับมิตซูบิชิกลายเป็นเหมือนเตี้ยอุ้มค่อม เพราะว่ามิตซูบิชิขาดทุนมาตลอด โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ก็ขาดทุนไปเกือบ 450,000 ล้านเยน หรือกว่า 100,000 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มีเรื่องอื้อฉาวของนายคาร์ลอสกอน อดีตผู้บริหารของเรโน ที่เดิมถูกยกย่องกันว่าจะมาเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้นิสสัน แต่กลับกลายมาเป็นอาชญากรหลบหนีคดียักยอกทรัพย์สินของบริษัทแทน และล่าสุดนิสสันก็พลาดอีก ด้วยการตัดสินใจไม่ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ไฮบริด แข่งใน 2 ตลาดใหญ่อย่างสหรัฐและจีนทำให้เสียยอดขายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ ทั้งนี้มีการประเมินกันว่านิสสันมีเวลาเหลืออีกแค่ประมาณ 1 ปี ก่อนที่จะเผชิญวิกฤตนะครับ เพราะหนี้หุ้นกู้จำนวนมหาศาลที่จะครบกำหนดไถ่ถอนกว่า 240,000 ล้านเยน หรือราวๆ 54,000 ล้านบาทในปีหน้า และอีกกว่า 850,000 ล้านเยน หรือราวๆ 190,000 ล้านบาทในปี 2569 ครับ
ครับคุณวลิตความจริงแล้วญี่ปุ่นเป็นผู้ที่ริเริ่มรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยมีการพัฒนากันมาตั้งแต่ทศวรรษ 1990 และนิสสันนี่แหละครับที่เปิดตัวนิสสันลีฟรถยนต์ไฟฟ้าที่เจาะจงตลาดแมสเป็นรายแรก แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของแบตเตอรี่ทำให้ต้องใช้เวลาชาร์จไฟนาน และวิ่งได้ในระยะทางเพียงแค่ 250 กิโลเมตร ทำให้ยอดขายไม่ดีนักนะครับ โดยเหตุนี้เองทำให้ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นสบประมาทว่า รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่อนาคต และไม่ได้เห็นคู่แข่งอย่างเทสลาและค่ายรถยนต์ของจีนอยู่ในสายตา จนกระทั่งเมื่อยอดขายรถยนต์สันดาปลดลงอย่างชัดเจน ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นถึงเพิ่งจะตระหนัก แต่ก็อาจจะสายไปแล้วนะครับ
ครับคุณสุภชัยความจริงแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับ แต่เพราะว่าทัศนคติแบบอนุรักษ์นิยมทำให้ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นถูกเขี่ยจากผู้นำให้กลายเป็นผู้ตามภายในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ นายคาร์ลอสกอนอดีตผู้บริหารสูงสุดของนิสสัน เล่าอย่างนี้ครับว่า ตอนที่เขาเปิดตัวนิสสันลีฟเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในตลาดโลก ทุกคนในวงการรถยนต์ญี่ปุ่นต่างหัวเราะเยาะว่า เขากำลังหลงทาง แต่นายกรเนี่ยบอกว่าตลาดรถยนต์ในวันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า เรากำลังจะเลิกใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันนี้ ถึงแม้ว่านิสสันจะประกาศว่าจะทุ่มเงินเกือบ 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 50% จากปริมาณยอดขายทั่วโลก ภายในปี 2030 แต่นายกรก็ให้ความเห็นว่าผู้บริหารระดับสูงของนิสสันยังขาดวิสัยทัศน์ เพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี พวกเขายังไม่มีมุมมองเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับคุณวริศสำหรับบริษัทญี่ปุ่นแล้วการควบรวมกิจการถือว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ เพราะบริษัทญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นการจะรวมกันย่อมหมายถึงจะต้องละทิ้ง DNA ของทั้งสองบริษัท ที่หลายแห่งก็มีความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปีนะครับ ครับคุณวริศผมได้ทราบเบื้องหลังที่นิสสันต้องเร่งเจรจาควบรวมกิจการกับ Honda นะครับ ว่าเป็นเพราะเรโนซึ่งเคยร่วมทุนกับนิสสันแต่ต่อมามีความขัดแย้งกัน เรโนจึงได้ลดสัดส่วนการถือหุ้นลงเรื่อยๆ โดยขณะนี้เรโนยังถือหุ้นอยู่ในนิสสัน 23% แต่ว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือบริษัท Foxconn ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของไต้หวัน ต้องการที่จะขยายธุรกิจสู่รถยนต์ไฟฟ้า โดยเล็งที่จะซื้อหุ้นของนิสสันจากเรโน ทางนิสสันจึงต้องการขัดขวางการเข้ามาถือหุ้นของบริษัทใหญ่จากไต้หวันรายนี้ครับ
ใช่ครับ การควบรวมกิจการของบริษัทญี่ปุ่นนั้นไม่ง่ายจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นในฝั่งของ Honda ก็เคยมีความร่วมมือกับ GM หรือ General Motors เพื่อพัฒนารถยนต์ขับขี่อัตโนมัติ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองบริษัทก็ได้ยุติความร่วมมือกัน โดย GM ได้หันไปผูกมิตรกับ Hyundai ค่ายรถยนต์จากเกาหลี จนทำให้ Hyundai และ Kia Motors ที่ร่วมทุนกันได้ขึ้นเป็นค่ายรถยนต์ใหญ่อันดับที่ 3 ของโลก ทำยอดขายได้มากกว่า 7,300,000 คันในปีที่แล้ว เป็นรองเพียงแค่โตโยต้าที่อยู่ในอันดับที่ 1 แล้วก็ Volkswagen ที่มาเป็นอันดับที่ 2 เท่านั้นครับ
ครับคุณวริศขณะนี้บรรดาค่ายรถยนต์สันดาปกำลังตั้งความหวังที่จะต่อลมหายใจ จากการกลับมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศจะยกเลิกการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า และเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน รวมถึงสหภาพยุโรปที่ขึ้นกำแพงภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนครับ แต่ว่าแนวโน้มใหญ่ของโลกเราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็คือมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีใหม่ ที่ทำให้รถยนต์สันดาปต้องกลายเป็นอดีตที่ไม่อาจจะหวนคืนครับ องค์กรพลังงานระหว่างประเทศซึ่งรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลด้านพลังงานทั่วโลก ประเมินว่าภายในปี 2578 หรืออีก 11 ปีข้างหน้า รถยนต์ใหม่ครึ่งหนึ่งของทั่วทั้งโลกจะเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ รถยนต์ไฮบริด หรืออาจจะรวมถึงเทคโนโลยีใหม่อย่างรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนด้วยครับ
ครับกลับมาถึงบ้านเรากันบ้าง อุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่นลงหลักปักฐานในประเทศไทยมานาน ยกตัวอย่างเช่นนิสสันก็เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2495 หรือ 72 ปีที่แล้ว และยังตั้งโรงงานประกอบในประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลักนอกญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจเพราะมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวของญี่ปุ่นระบุว่า ในการลดต้นทุนด้วยการปลดคนงานจำนวน 9,000 คนของนิสสันมอเตอร์สประเทศญี่ปุ่นนั้น อาจจะมีคนงานของนิสสันในไทยถูกเลิกจ้างมากถึง 1,000 คนด้วย และก็อาจจะมีการยุบรวมโรงงานจาก 2 แห่งให้เหลือเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ ผู้ใช้รถหลายคนให้ความเห็นว่าคนไทยนิยมใช้รถญี่ปุ่นอย่างมาก ถ้าหากค่ายรถญี่ปุ่นผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพดีและราคาแข่งขันได้ คนไทยก็จะเลือกซื้อรถยนต์ญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็เพราะว่าค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นคิดจะเป็นเสือนอนกินไม่ยอมปรับตัวทำให้ค่ายรถยนต์จีนบุกตลาดของบ้านเราได้อย่างรวดเร็ว จนไม่แน่ว่านิสสันอาจจะเป็นโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง แล้วก็ทำให้วงการรถยนต์ญี่ปุ่นต้องสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ
คุณผู้ฟังครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เดินทางมาถึงตอนที่ 100 แล้วนะครับ ผมและคุณวลิตรวมถึงทีมงานขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และให้ความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากนะครับ ตอนนี้พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก